ถ้าหากว่าเราจะ recruit นะครับพนักงานแล้วสามารถที่จะประเมินในเรื่องของ soft skill เรื่องของ mindset ได้จะทำอย่างไรได้บ้างนะครับโดยปกติเนี่ยเราก็จะ recruit คนจากการดูผ่าน hard skill ส่งแบบทดสอบใดๆไปก็ตามเขาก็จะทำแบบทดสอบกลับมาแล้วก็เห็นว่าคนนี้มีฝีมือแต่เรื่อง soft skill เรื่อง mindset เนี่ยเป็นเรื่องที่เทาๆมากๆวัดอะไรกันได้ยากมากนะครับอาจารย์ต้าได้แชร์เทคนิคว่าการให้ candidate เล่าเรื่องประสบการณ์การทำงานอุปสรรคที่เจอและวิธีคิดแก้ปัญหาเป็นสิ่งที่จะช่วยมากๆเลยครับในการวัด mindset ของเขาว่าเมื่อเขาเจอกับงานที่ยากอุปสรรคที่ยากเจอกับปัญหาต่างๆเขามีวิธีคิดอย่างไรเขามีการโทษคนอื่นหรือเปล่านะครับเขามีการเสียความมั่นใจแบบไหนเขาแก้ปัญหาอย่างไรสิ่งเหล่านี้คือการวัด mindset ในระดับจิตวิทยาที่เกิดขึ้นนะครับหรืออาจจะจำลองการทำงานจริงโดยให้เขาเนี่ยได้ลองนำเสนอไอเดียตีกลับไปกลับมากันครับและให้ดูว่าเขาเนี่ยมีวิธีคิดในการสื่อสารกลับมาอย่างไรที่สำคัญครับอาจารย์ต้าทำงานที่ Facebook มานะครับเขาบอกว่าในองค์กรประเทศไทยเนี่ยใช้เวลาในการ recruit และสัมภาษณ์คนเนี่ยน้อยไปด้วยซ้ำจริงๆเราควรจะใช้เวลาที่มากกว่านี้มากกว่าแค่หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงโดยปกติถ้าเป็นบริษัทใน Silicon Valley ใช้เวลากันเป็นวันหรือบางทีอาจจะเป็นสัปดาห์เลยด้วยซ้ำที่ให้เข้ามา Training Day กันนะครับส่วนพี่อ้อครับได้เล่าถึงประสบการณ์ในการทำงานของ Google บ้างครับซึ่งเข้มงวดและ invest หรือว่าลงทุนหนักมากๆในการคัดคนที่ใช่เพราะว่า cost ของการได้คนมาเป็น cost ที่สูงมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาในการที่เราต้องไปสัมภาษณ์นะครับความ matching กับองค์กรหรือว่าบางทีเนี่ยถ้าหากว่าเราได้เขามาแล้วเขาไม่ผ่าน probation นะครับนี่คือการเสียเวลาคนทำงานระดับ manager มากๆนะครับที่ต้องมา train อะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นต้องเข้มข้นตั้งแต่การให้สัมภาษณ์เลยนะครับให้เขาได้ลองสัมภาษณ์กับคนในหลากหลายระดับระดับ Top Management นะครับระดับ Manager คนทำงานแบบ Cascade ข้างกายกันให้ดูซิว่าเขาเนี่ยสามารถทดลองทำงานได้อย่างลื่นไหลกับเพื่อนร่วมงานของเขามากน้อยแค่ไหนนะครับและการที่ทำให้เขาเนี่ยต้องสัมภาษณ์กับคนหลายๆคนก็เพื่อที่จะลด bias นะครับหรือว่าอคติที่เราอาจจะตัดสินใจผ่านมุมมองประสบการณ์ที่คนทำงานคนนึงเข้ามาเขามีความคล้ายคลึงกับเราเพราะฉะนั้นเราเลือกเขาเพราะว่าน่าจะทำงานง่ายแต่มันก็ไม่เสมอไปถูกต้องไหมครับเขาต้องไปทำงานประสานงานกับคนอื่นร่วมกันในองค์กรอีกหลายคนเลยเพราะฉะนั้นคนในองค์กรในตำแหน่งอื่นที่ต้องประสานงานก็ควรที่จะได้รับรู้ถึงนิสัยใจคอของแคนดิเดตคนนั้นเพื่อให้เราเนี่ยได้คนที่ดีที่สุดด้วยพี่อ้อบอกว่าเสียเวลาที่จุดนี้เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนยังดีกว่าได้คนที่ไม่ใช่เข้ามาแล้วต้องมา train ใหม่เรื่อยๆค่าเสียเวลาตรงนั้นแพงกว่าเยอะเลยครับทำไมพวกเขาถึง มีภาวะหมดไฟเยอะขนาดนี้ และเราจะคาดหวังในรูปแบบใหม่ๆอย่างไรบ้างให้มันสอดคล้องกับเรื่องที่มันเปลี่ยนไปบริบทที่มันเปลี่ยนไปในโลกของการทำงานนะครับโดยคำตอบที่ได้มาจากพี่อ้อนะครับเป็นคำตอบที่เรียกว่าเป็น golden sentence ของเรื่องนี้เลยครับผมชอบมากเขาบอกว่าถ้าตีความง่ายๆของทั้งหมดทั้งบริบทของเรื่องนี้เนี่ยมันคือคำว่าข้างบนก็จะเอาแต่ข้างล่างไม่ทำให้นะครับพี่อ้อเปิดด้วย pain point ตรงๆแบบนี้เลยของ manager ส่วนใหญ่นะครับและขยายความว่านี่คือผลพวงจากโควิด สิบเก้า ที่เกิดเรื่องใหม่ๆให้ทำในองค์กรมากขึ้นนะครับผู้บริหารต้องปรับตัวต้องรักษาองค์กรไว้ให้ได้แต่ข้างล่างปรับไม่ทันนะครับทำให้ manager เนี่ยประสบปัญหางานที่ overload มากขึ้นเขาต้องมองทั้งภาพรวมและยังต้อง execute งานเองอีกด้วยนะครับและอีกเรื่องนึงครับคือการทำดีเสมอตัวทำชั่วเข้าตัวแน่นอนนี่คือสิ่งที่ manager เจอกันตลอดนะครับเวลางานออกมาดีเครดิตก็มักจะไปที่ top management ไปที่หัวหน้าของเราก่อนนะครับพอมีเรื่องพลาดมันมักจะเป็นความผิดของ manager เรื่องเหล่านี้สะสมมานานก็จะเกิดอาการ burnout ได้นะครับซึ่งวิธีแก้ก็คือต้องไปช่วยเขาดูครับว่ามีการ overload ตรงไหนบ้างสิ่งนี้ต้องช่วยมาจากระดับ top management ก่อนนะครับเพราะคนกลุ่มนี้มักจะปฏิเสธงานไม่ค่อยเป็นครับอยากจะ say yes ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพราะว่าคิดว่ามันอยู่ในผลการประเมินสุดท้ายซึ่ง Manager เองก็ต้องฝึกที่จะ say no บ้างนะครับเพื่อโฟกัสในการทำสิ่งตรงหน้าให้ดีด้วยโอ้ชอบมากนะครับพี่อ้อพูดไว้ดีมากเลย ต่อมาครับอาจารย์ต้าได้ปิดท้ายหน้าที่ของ Manager คือการเป็น Good Coach นะครับแต่พอองค์กรเข้าสู่ช่วง War Time ช่วงสงครามหนีตายอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็กลายเป็นงานเร่งไปหมดเลยนะครับและมักต้องมอง short term มากกว่า long term แทนที่จะเป็นโค้ชที่ดีให้กับทีมกลับไม่เห็นสถานการณ์ไม่เห็นภาพรวมลงมือทำเองหมดเลยกลัวมันผิดพลาดกลัวมันเละเทะไปมากกว่านี้แล้วกันผมใช้คำนี้เลยแล้วกันนะครับลูกทีมก็ไม่ได้เก่งขึ้นเพราะว่าหัวหน้ามาออกรับหน้าให้อย่างเดียวเลยความเหนื่อยมันก็เลยไม่มีที่สิ้นสุดสุดท้ายก็ควรจะต้องถอยกลับมา balance ตัวเองให้ดีและต้องทำความเข้าใจครับว่าหน้าที่ Managers คือการนำให้ทีมเติบโตและเก่งขึ้นและที่สำคัญครับขีดเส้นใต้ไว้เลยต้องเก่งขึ้นในระยะยาวด้วยนะครับ Managers ก็จะเหนื่อยน้อยลงนั่นเอง